หลายคนมองสะพานจักรวาล แล้วบอกตัวเองว่า อีกนิดเดียว ฉันกำลังจะถึงเป้าหมายแล้ว แต่ความจริงคือ คุณยังไม่ได้ถึงปลายทางอะไรทั้งนั้น คุณแค่กำลังจะก้าวจากโลกของความฝัน สู่โลกของความจริง นี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เพราะสะพานจักรวาลไม่ใช่ทางลัดไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ แต่มันคือประตูผ่านจากจินตนาการ ไปสู่สนามที่คุณต้องลงมือจริง และนี่แหละ คือจุดเปลี่ยนที่คนจำนวนมากหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะเมื่อคุณข้ามไปแล้ว คุณจะไม่มีข้ออ้างเหลืออยู่ ไม่สามารถโทษใครได้อีก และคุณจะต้องมีชีวิตอยู่กับความตั้งใจของตัวเองทุกวัน ทุกก้าว ทุกการตัดสินใจ หลายคนเดินมาถึงตรงนี้แล้ว แต่กลับหันหลังเพราะรู้ว่าอีกแค่ก้าวเดียว ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย แต่จงจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดขึ้นในความฝัน แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าข้ามสะพานและยืนหยัดในโลกจริงด้วยตัวเอง วันที่ห้า ข้ามสะพานหรือกลับไปที่เดิม วิธีการตัดสินใจให้ก้าวต่อไป ทำไมคนเราถึงเปลี่ยนใจตอนที่กำลังจะถึงเป้าหมายบางอย่าง อาจเป็นไปได้ว่า เพราะกลัวจะรับผิดชอบชีวิตใหม่ไม่ไหว ยิ่งใกล้ ยิ่งรู้ว่าสิ่งนั้นอาจมาพร้อมภาระ คุณอาจกลัวว่าถ้าข้ามไปแล้วต้องเก่งให้ได้จริง ต้องไม่พลาด ต้องเป็นคนใหม่ แต่นั่นคือกับดักของความสำเร็จที่หลอกให้คุณกลับไปที่เดิม อาจเพราะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง บางคนรู้ว่าข้ามสะพานไปแล้ว จะต้องเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนความสัมพันธ์ หรือเปลี่ยนวิถีชีวิต แล้วเรากลับรู้สึกว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าที่เลือกตัวเอง อีกเหตุผลหนึ่ง เพราะโลกความจริงดูโหดกว่าโลกความฝัน เมื่อคุณมองอีกฝั่งของสะพาน คุณอาจเห็นความพยายามที่ยังต้องลงอีกเยอะ ปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความรับผิดชอบที่ต้องเผชิญ มันจึงง่ายกว่าที่จะกลับไปอยู่ในฝัน มากกว่าข้ามมาทำเรื่องของความเป็นจริง และในบางครั้งอาจเพราะกลัวว่าจะไม่สำเร็จเมื่อเริ่มลงมือจริง ตอนที่อยู่ในฝันทุกอย่างเป็นไปได้ แต่เมื่อข้ามสะพานมาแล้ว คุณเริ่มต้องพิสูจน์ตัวเอง และนั่นแหละที่ทำให้หลายคนกลัวจนถอยกลับ บางคนอาจเริ่มคิดว่าเราดีพอแค่ครึ่งทางก็พอแล้ว คุณอาจบอกตัวเองว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว แต่ลึกๆข้างในคุณรู้ดีว่าคุณเกิดมาเพื่อไปได้ไกลกว่านี้ เราลองมาดูสามเทคนิคตัดสินใจอย่างเด็ดขาด สไตล์นักรบเคลื่อนทัพ พิจารณาดินแดนเบื้องหน้า เหมือนนักวางแผนการรบ ก่อนนักรบจะเคลื่อนทัพ พวกเขาไม่จินตนาการเอาเองว่าอีกฝั่งจะง่ายหรือยาก แต่พวกเขาจะวิเคราะห์ดินแดนใหม่อย่างตรงไปตรงมา ให้คุณเขียนออกมาว่าโลกแห่งความจริงที่ฉันจะไปเจอมีอะไรบ้าง เช่น ต้องสร้างอะไร ต้องรับผิดชอบอะไร ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วถามตัวคุณเองว่าฉันจะเตรียมอะไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้กลัวสิ่งเหล่านี้ การเห็นภาพความจริงที่ชัดเจนจะทำให้ความกลัวลดลง และกลยุทธ์เพิ่มขึ้น เพราะนักรบไม่เคลื่อนทัพเพราะหวังโชค แต่เคลื่อนด้วยความเข้าใจและการเตรียมพร้อม เทคนิคที่สอง เลือกพันธสัญญาแห่งนักรบ คำมั่นที่จะไม่ถอย นักรบทุกคนมีคำมั่นก่อนออกรบ ไม่ใช่กับโลก ไม่ใช่กับคนอื่น แต่เป็นพันธสัญญากับตัวเอง คุณลองหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น เขียนสั้นๆ หรือโพสต์ไว้ในที่ที่คุณเห็นทุกวันว่า ฉันข้ามสะพานนี้เพื่อ รูปแบบการเขียนแนะนำว่าอย่าคลุมเครือ ให้เจาะจงอย่างชัดเจน เช่น ฉันข้ามสะพานนี้เพื่อมีอิสระทางเวลาและรายได้ให้ครอบครัว ฉันข้ามสะพานนี้เพื่อเป็นตัวฉันที่ไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป เมื่อคุณมีพันธสัญญาแล้วคุณจะรู้ว่าฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และไม่มีนักรบคนไหนกลับจากสนามรบ เพราะเขารู้ว่าเขาเลือกแล้ว มาดูเทคนิคที่สามกันค่ะ เทคนิคที่สาม สิ่งที่คุณต้องทำคือ ประกาศวันเคลื่อนทัพและลงมือทำทันที นักรบจะไม่วางแผนไปเรื่อยๆ แต่จะมีวันออกศึกที่แน่นอน และเมื่อถึงวันนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็จะเคลื่อน ลองเลือกวัน เวลา และสิ่งที่คุณจะทำจริงบนฝั่งใหม่ เช่น วันเริ่มลงมือขายของ วันเปิดเพจ วันลาออก วันเริ่มสร้างผลิตภัณฑ์ หรือวันใดๆที่เป็นการบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้น แล้วให้คนที่คุณไว้ใจได้รู้ หรือเขียนสิ่งนี้เก็บไว้ให้ชัดเจนว่านี่คือวันแรกของนักรบทอฝันเวอร์ชั่นใหม่ ไม่มีอะไรสร้างโมเมนตัมได้เท่ากับการเริ่มจริงในเวลาที่คุณกำหนดเอง เมื่อคุณข้ามสะพานแล้ว อย่าหยุดแค่ยืนมองฝั่งใหม่ คุณไม่ได้เดินมาไกลขนาดนี้ เพียงแค่ยืนมองโลกใหม่จากปลายสะพาน คุณเดินมาเพื่อเข้าไปมีชีวิตอยู่ในโลกนั้นจริงๆ เพื่อสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของคุณเอง จงภูมิใจที่คุณกล้าข้าม เพราะคุณคือหนึ่งในไม่กี่คน ที่ไม่ถอยกลับเมื่อความกลัวมากระซิบ ที่ไม่ยอมแพ้ให้ความลังเลมาครอบงำ แต่ในวันพรุ่งนี้ ภารกิจของคุณจะเริ่มต้นจริง ไม่ใช่การฝัน ไม่ใช่การตัดสินใจ แต่มันคือการลงมือทำ และนั่นแหละ คือนาทีที่พลังของนักรบจะปลุกขึ้นมาเต็มที่ อย่าแค่ภาคภูมิใจที่กล้าก้าว แต่จงภาคภูมิใจในทุกวันที่คุณยืนมั่นในฝั่งที่คุณได้เลือกแล้ว พบกันในวันที่หก นักรบผู้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ใช้พลังแห่งการเปลี่ยนผ่านให้เป็นแรงขับเคลื่อน เราจะไม่ปล่อยให้คุณสับสนในโลกใหม่ แต่จะเดินไปด้วยกัน เพื่อให้คุณยืนมั่นในตัวตนใหม่ แล้วก้าวอย่างมีพลังในทุกๆวัน นักรบทอฝัน คุณไม่ได้แค่ข้ามสะพาน คุณได้ข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และจากนี้ไปไม่มีคำว่าถอยกลับอีกต่อไป